โอ้ยพอดีพอดีมาหาต้องโดนตรงนั้นพอดีมีเนี่ยบักเทศเนี่ยมาฝาก โอ้ยเป้ามานี่ให้ทั้งกินน่ะแรงนี่
ไม่ได้ยังอย่างเลย
พอดีเลยเอาบักฮวงมาฝากเนี่ย
เออขอบคุณนักนัก
กินข้าวแล้วได้กินของหวานต่อเลย
เออ
พอดีเลยยายชน
ขอบใจละลาย
แต่ว่าที่นางกินแกงยังแกงบักฮวงบักเขียซุปบักเขียไปสั่นบ่
กินข้าวกันยัง
ตอนกินข้าวกับแกงบะแนม
บ่มีครูมีแบบอกกินไม่แนมได้เหรอบ่
อย่างบ่ได้หมดปฏิตะขี้แกนแล้วดู
เออนึกว่ามีครูมีแบกินเป็นคอกเป็นเคลียร์มาได้
ที่ตะกี้ก็มาเฮิมแกนมันโจ๊กโลหันหมด
อืม
กินกับบะแนมอยู่เนี่ยอ่ะ
เออ แล้วก็อย่างกันเรื่องพวกเรื่องเงินอ่ะ
ภาษาอีสานกับบักฮวงภาษาเหนือบักเทศ
อ่ะ ทิ้งไปอยู่แถวอีสานแล้วไปอยู่แถวเหนือพวกนี้
อ่ะภาษาไทยมะละกอ
อืม แกนใหญ่เตอร์ศูนย์เออ
เออเอาลูกหน่อยแม่ให้มาแก้ว
นะบ้าน
แกนใหญ่แกนตัว
บ้านบนพุ่นนะ
บ้านโบนอะไรอย่างก็แกนใหญ่หน่วยใหญ่เออไปที่อดเจ๊ยาก
บ้านใต้มีหยังนี่
มาอย่างบ้านใต้ไหนบ้านใต้ไหนบ้านใต้กิ่ง
นี่บ้านใต้นั่นบ้านบน
เฮ้ย
นี่มันลุ่ม
อ้าวภาษาอีสานเนาะ
เฮ้ย
อ้าวภาษาอีสานน่ะ
ภาษาอีสานภาษาเนี่ยจะได้แค่บ้านลุ่มคือบ้านลุ่มกะ
อ้าวกับผมคนอีสานก็ว่าอีสานตัว
ใจหลายแล้วเจียศูนย์
อ้าวคนอีสานเนาะ
คนละอย่างละคนละอย่างคนละอ่อนแล้ว ปกติแล้วอาจารย์ไหน อันนี้บะเคียสู้บะเคียบ่
ไม่ได้ให้ผมบอกเลย
อันนั้นบอก
มาสุด มาที่ไหนมา
เอามาฝาก
อืมมีแต่คนมาฝากจะแล้วน่ะแต่แปลงหน้าเศร้าอย่างเขาหันเขามาฝากเอามาฝากน่ะ
ตกก็บ่ตกเนาะหอดเอาเห็นนอนในชุนเอ้ย
มันอุกมันอ้วนต่อ
มันความแล้วใกล้แล้วถึงเวลาแล้ว
อะอย่างก็อย่าง
ใกล้ถึงเวลาที่เขาจะออกแล้วกินนี่ไปก่อน
อะอย่าง
ก็เห็ดเนื้อหอดนี่สิ
มันมาที่ออกมันหมดไปแล้วปีเนี่ย
หมดไปตรงได
หมดไปแล้วบ่มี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 แล้วอืม
้
จะมีจะไหนหมดปีแน่มันกะเขาแบกกันหน่อยบอกแล้ว แม่นมาละสูตรบอกแล้วเหตุแต่ เหตุโลมมันก็จะออกอะแนวอะ นะไปเลยไปซื้อนึกจะอุ้ยก็อู้ บอกแล้ว ก็แน่แนวไปได้แนวนั่งไม่แป้เริ่มสะดุ้งเลยไปเดี๋ยวนี้ เหตุโลมมันก็จะออกอะ
หนาวแล้วมันจะฮ้อนแล้วเนี่ย
มันอย่างมันจะห่นโอ้ยแปลก
มันยังบ่ฝนต้นหนาวเลย
คนละอย่างคนละอันแล้วไปเดี๋ยวนี้ศูนย์เอ้ยนั่งไม่แป้เริ่มสะดุ้งแล้วเย็น
เข้าแล้วแกเข้าในแนวเดินเนี่ยตั้งเหนียวก็ชอบแนวหมกเต็มเนี่ย
เออหนาวแล้วหนาวแล้วเกียมยังเกียมผ้าตุ้มตอนนักอะเซี่ยวหนาวกะ
เก็บเที่ยวเที่ยวแนวแก
เออ
สักไปแล้วเดินเนี่ย
เออ
เอาใจอยู่ซักไปแล้วมันไข่ขึ้นมามันก็ต้องกินยา
บะเกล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 มันมันต้องมันมาเกียมบ่ถูก
ไม่ใช่เขาจะมียาไม่กินเฮ็ดหยัง
มันเกียมบ่ถูกแล้วมันต้องเกียมเซี่ยวอุ่นนะผ้าตุ้มผ้านวมผ้าห่มสลีที่นอน หมวกถุงเท้าก่อนน่ะมันท้องมาเตรียมเออ
ผมขึ้นกับเขาห่มออกดึกๆมาอ่าห่มอีกแล้ว ช่วงดึกๆตีสี่ตีห้าห่มแล้ว เขาเอิ้นว่าอากาศเปลี่ยนแปลง โอ้เดี๋ยวผมมาฝากแล้วก่อนจะลาผมขอเอานี่ไปแล้วกัน
แลกกันบ่
แลกกันผมไปแล้ว
นึกว่าเอามาฝากมาได้ไปด้วยมาแลกเขี้ยบ่แก้ว ไปแบ่งกันกินแลกกันกิน